ดูนะคะนะ to the tree อาช่างหอมหวานซะเหลือเกิน
มามาเยี่ยมร้านนี้ซะหน่อย
หึ
ขอเอิ่มไวน์อันหนึ่ง
โอเคเอาไป
เจ้ารู้ไหมว่าทำไมคนที่นี่ถึงน้อย
อ่ะเอาไวน์ไปพ่อหนุ่ม อ่ะถ้า
รู้ไหมว่าทำไมที่นี่คนน้อย
แถม ไม่รู้สิอ่ะแถมเอาไป
อ๋อไม่เป็นไรคนที่นี่คนน้อยข้าแนะนำให้เจ้าอพยพไป เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้มีผีที่เขาโม
อ่ะ
help us มันเป็นตำนาน แต่ทุกคนเริ่มหายไปแต่ทีละคนแล้วก็มีพวก พวกเอิ่ม ใช่คอยเป็นพวกสนับสนุนดีคาโม
อ๋อ
help us เดี๋ยวข้าไปไปทำทางอพยพให้เจ้า
Bereitet die Verteidigung vor!
อยู่ข้างในร้านนั่นแหละ
แป๊บนึงข้าขอข้าขอขนเบียร์ก่อน
เจ้าอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวข้าทำทางอพยพให้เจ้าเอง เออ
ลาก่อนนะร้านอืม ล็อกประตูใส่ก้อนเรียบร้อย
เก็บเก็บของให้เรียบร้อยอยู่ข้างในร้านจนกว่าข้าจะบอกว่าให้ออกมาเพราะข้าต้องดูไอไอการทำเลนั่นก่อนเพราะผีที่เขาบอกมันเริ่มเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แค่ตำนานเขาบอกว่าทุกๆร้อยปีมันจะมาแล้วตอนนี้ก็ถึงร้อยปีแล้ว เดี๋ยวข้าจุดไฟให้เจ้าก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในไปแหละไม่ต้องอยู่ข้างนอกมันอันตราย
เออ ประตูอะไรให้เรียบร้อย อืมเบียร์ก็หมดละ
เก็บเบียร์เก็บอะไรให้เรียบร้อย
อืม
ดูแผนที่ก่อน อืม แผนที่แบบนี้มันต้องทำนี้ มันต้องไปทางนี้ เออมันต้องไปทางนี้
อ่าผมมาช่วยแล้วครับ
โอ้ไม่เอ้ย ใช่มันต้องไปทางนี้ โอ้ไม่เอ้ยไม่เออ เออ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  เออเออ
มา ต้องรีบไปแล้ว
เขาไปกลายเป็นผีที่เขาโหม help us แล้ว โปรดระวัง
Bereitet die Verteidigung vor!
Cut the damn thing
สองหนึ่งเฮ้ยข้าต้องรีบไปแล้วไอ้คนนั้นมันตายแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรนั่นน่ะ
เอ้า
คุณลูกค้าร้านปิดแล้วนะครับ นี่มันผีดิ ผมบอกข้าต้องรีบไปแล้ว
Bereitet die Verteidigung vor! Los, los, los! Bereitet die Verteidigung vor!
อะไร วะ มันนั่นคือปีศาจผีดิบขโมยเปรี้ยวโต้
Bereitet die Verteidigung vor! Bereitet die Verteidigung vor!
อืม ข้าคือผีที่จะกลับมาหาเจ้า ฟังนะข้าคือผี
โอ้โห กลางผีแล้ว
เจ้าฟังไม่ผิดหรอกข้าคือผี อืม ยิงไม่โดนสักที ระเบิดประตูให้มันแตกเลย
เอามันไปแล้ว
มานี่
Läutet nicht die Glocke. Lasst uns vorbereiten. Läutet nicht die Glocke. Lasst uns vorbereiten.
ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ ริงเบลสิ แล้วข้าจะออกมา
ถ้าต้อง ถ้าต้องรีบลิงเบลวะเพื่อเจคอบจะได้มาตู้
ริงเบลสิ แล้วข้าจะมา ริงเบลแล้วเหรอ อืม มันน่าจะริงเบลแล้ว เออหลบก่อน
มันหายไปไหนแล้วนั่นน่ะ
เสน่ห์เอาเสน่ห์ไป เออ โอ้
Bereitet die Verteidigung vor!
ข้ามาหาเจ้า ข้าจะมาทุกร้อยปีแล้วจะมีคนหนึ่งปราบข้า แต่คงไม่ใช่เจ้า
เออ
โอ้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 
อ้าอ้า
มันน่าจะไม่อยู่แล้ว เอ อ
Bereitet die Verteidigung vor!
ตอนที่ ข้าจะเริ่มหาตอนนี้ข้าจะได้เวลาแปลงร่างแล้ว ปฏิบัติมีความ
เร็วที
โอ้ไม่โดน ข้าต้องเรียกพวกอ่ะลืมไปข้าอยู่พวกข้าต้อง ข้า
เมื่อไหร่เจคอบจะมา
อย่าเข้าใกล้ข้าสิข้าจะมีพลังมากขึ้น
โอ้ โอ้ รีบกลับแล้ว
มันมาแล้ว
เจคอบเจคอบรีบเร็ว นี่
ข้าอยู่ต่อหน้าเจ้า
มันตายอยู่ต่อหน้า
จ้า
ได้ ไม่ได้เลยมันมันมันจะวิ่งไวโคตร
นายขนาดสำเร็จ เรื่องราวไม่น่าดูต่อ บายบายเมืองนี้ทุกคนได้หมดแล้ว
Die kommen! Hjälp oss!
ผีแห่งดิคาโมจะมีวันอีกต่อไป ผีดิคาโมได้อีกวันต่อไปในการหลอกผู้คน